ใส่หอมแดง ผักชีฝรั่งต้นหอม ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาแซลมอนลาบปลาแซลมอนค่ะ ซื้อมาใหม่ๆสดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จะทำลาบปลาแซลมอนนะคะ เอ่อข้าวคั่วของบริษัทอาลีส่งมาให้ค่ะจะทำปลาแซลมอน ลาบแซลมอนมาสองมีสองส่วนนะคะมีนี่ส่วนเนื้อล้วนๆแล้วก็ พุงมันใต้ท้องอ่ะใต้ท้องมันจะมีมันนิดๆจะอร่อยค่ะ เราจะทำเราจะเริ่มเลยนะคะ ก็จะมีหอมแดงเดี๋ยวจะมาหั่น ล้างหน่อย หอยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผักชีฝรั่งหรือใบเลื่อย นะ ต้นหอม ลูกกัน ฝอยเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นพุงก็จะเอามาล้างหน่อยค่ะ ต่อไปก็ มะนาวค่ะ เริ่มเลยนะคะ หอมแดงค่ะใส่หอมแดง ผักชีฝรั่งต้นหอม ค่ะ ข้าวคั่วของอาลีค่ะเราทำลาบนะคะเราใช้ของอาลีเนี่ยค่ะสำเร็จรูปสบายเลยค่ะ บีบมะนาวลงไป แล้วก็จะมีพริกป่นของอาลีด้วยเอาอย่างหยาบมาก ค่ะพริกป่นพริกแห้งป่นนี่ค่ะของอาลีเหมือนกันสำเร็จรูปมาเลยค่ะสบายเราต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราใส่ ใส่น้ำปลาลงไปด้วย อ่ะค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่จาน ค่ะรับปลาแซลมอนโรยหน้านิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ค่ะลาบปลาแซลมอนนะคะใช้ข้าวคั่วของอาลีค่ะพร้อมด้วยพริกป่นของอาลีเหมือนกันค่ะนี่ค่ะยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาแซลมอนลาบปลาแซลมอนค่ะ ซื้อมาใหม่ๆสดเลยค่ะ